สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมกันนี้พิธีกรได้กล่าวเชิญประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรหวานธรรมได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์บท 12 ตำนานส่วนท่านประธานเอกและประธานรองทั้ง 9 คณะก็ได้จุดเทียนบาทน้ำมนต์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายมหาสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรมเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลานเภสัชโดยมีกัลยาณมิตรบุษดีโฮลเดอร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรบุญเลิศโกวิ่งเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้ง 3 คณะพร้อมด้วยคณะประธานรองทั้ง 8 คณะ และคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมีก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติกันทุกท่านค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะกับผู้มีบุญในต่างแดนค่ะที่ได้สั่งสมบุญเนื่องในเทศกาลนะคะวันปีใหม่ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการสร้างสิริมงคลให้กับตัวเองเป็นอย่างมากเลยเราก็จะได้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยการสร้างบุญใหญ่ให้กับตนเองค่ะ